ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดคลองสวน100 ปีค่ะ ซึ่งเป็นตลาดเก่าที่อยู่ค่อมระหว่าง2จังหวัด คือฝั่งหนึ่งอยู่ทางซีกของจังหวัดฉะเชิงเทราและอีกซีกหนึ่งอยู่ทางจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งอยู่ริมคลองประเวศบุรีรมย์ภายในตลาดคลองสวนนะคะ มีร้านเก่าแก่มากมาย เช่น ร้านแป๊ะหลี่ ซึ่งเป็นร้านกาแฟโบราณอายุกว่า 70 ปี แล้วก็จะมีเช่นร้านขายยา ร้านอาหาร ร้านขายของชำนะคะ ซึ่งในฝั่งของจังหวัดสมุทรปราการจะมีศาลเจ้าพ่อคลองสวน เป็นที่สักการะของชาวคลองสวนของชาวฉะเชิงเทราและบุคคลทั่วไปค่ะ ส่วนในฝั่งของจังหวัดฉะเชิงเทรามีภาพเขียนสีเก่าแก่อายุกว่า 100 ปีภายในโรงเจค่ะ ตลาดคลองสวนเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ดำรงชีวิตด้วยวัฒนธรรมที่แตกต่างและหลากหลาย มีทั้งชาวจีน ชาวไทยมุสลิม ชาวไทยพุทธ แต่สามารถหลอมรวมและผสมผสานอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบัน ตลาดคลองสวนมีเสน่ห์ที่สถาปัตยกรรมมันทรงคุณค่าทั้งบ้านเรือนรวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่ยังคงมีกลิ่นอายของสมัยรัชกาลที่ 5 รวมถึงชีวิตร่วมสมัยย้อนยุคกว่า 100 ปี ที่ยังคงมีชีวิต ซึ่งเราสามารถสัมผัสได้จริง และเป็นที่หาชมได้ยากในปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมากล่าวถึงประวัติโดยย่อกันนะคะ
วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ มีชื่อเดิมว่าวัดหงส์ค่ะ สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ
เพราะว่ามีหงส์อยู่ภายในวัดนะคะ ต่อมาเมื่อยอดหงส์ตกลงมานะคะ จึงมีผู้คนนำธงขึ้นไปแขวนค่ะ จึงได้ชื่อว่าวัดเสาธง ครั้นเมื่อธงหักสองท่อนนะคะ จึงได้ชื่อใหม่ว่าวัดเสาธงทรค่ะ ส่วนชื่อวัดโสธรนะคะ มีความหมายว่าบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ เรียกตามพระนามของพุทธโสธรที่มาประดิษฐานอยู่ภายในวัดค่ะ
หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแปดริ้วหรือจังหวัดฉะเชิงเทรา แต่ว่าผู้รู้เล่าว่าจริงของหลวงพ่อพระพุทธโสธรนั้นเป็นพระพุทธรูปองค์สำริดที่องค์เล็กกว่าที่เห็นกันอยู่ ซึ่งมีผู้เกรงว่าจะเป็นอันตรายอาจจะมีผู้ใจบาปมากระทำมิร้ายได้ จึงจัดการสร้างพระพุทธรูปปั้นขึ้นใหม่แล้วเอาองค์จริงของหลวงพ่อโสธรประดิษฐานไว้ข้างในไม่ให้ใครเห็นจนบัดนี้
ภายหลังนะคะ วัดหลวงพ่อโสธรได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชั้นวรวิหารมีพระนามเดิมว่า วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ
ครับนี่คืออุโบสถหลังใหม่นะครับ เมื่อในปีพุทธศักราช 2509 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชดำเนิน มาที่วัดแห่งนี้ และได้มีพระราชปรารภเรื่องความคับแคบของอุโบสถ เจ้า หลวงพ่อเจียมซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสได้รวบรวมเงินบริจาคมาจัดซื้อที่ดินเพื่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ ได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ครอบอุโบสถหลังเก่าโดยไม่ขยับเขยื้อนองค์พระแต่เพียงนิดเดียว
และภายในอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังรอบๆทั้งพระอุโบสถตั้งแต่พื้นของพระอุโบสถ
ก็จะนั่งลงไง
ตั้งแต่พื้นพระอุโบสถ และไปเพดานเสาจนถึงเพดานของพระอุโบสถนะครับ แล้วจิตรกรรมที่ว่านี้ส่วนมากจะเป็น ดินแดนแห่งทิพย์ และ จะเกี่ยวกับเรื่องโลก เกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับมนุษย์ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็ ดวงดาวหรือจักรวาลต่างๆครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบ้านใหม่กันแล้วนะคะ ประวัติความเป็นมาของตลาดบ้านใหม่มีดังนี้ค่ะ ตลาดบ้านใหม่เป็นตลาดเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี เป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายจีน เมื่ออดีตนะคะ บริเวณแห่งนี้มีความคับคั่งเกี่ยวกับผู้ประกอบอาชีพค้าขาย เป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าของจังหวัดฉะเชิงเทราตลาดบ้านใหม่อยู่ชิดริมน้ำ เมื่อเวลาผ่านพ้นไปแล้วแต่ความสำคัญของตลาดบ้านใหม่ยังไม่จางหายค่ะ ยังดำรงอยู่ด้วยความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากอายุสถานที่ที่ยาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันนะคะสามารถทราบเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดบ้านใหม่ได้จากละคร เช่นเรื่องอยู่กับกงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตลาดบ้านใหม่ยังเป็นแหล่งอาหารอร่อยค่ะ แหล่งค้าขายสำหรับขนมขบเคี้ยวรวมอาหารรสเด็ดของแปดริ้วทั้งอาหารจีนและอาหารไทย พร้อมให้นักท่องเที่ยวเข้าชมวิถียุคย้อนยุคและเลือกชิมอาหารอร่อย เลือกซื้อของฝากจากแปดริ้วค่ะ แปดริ้วถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะคะ ที่ชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม บ้านเรือนเก่าๆ แล้วก็ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้ว พวกเราต้องขอไปทานข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงวัดจีนประชาสโมสรนะคะ หรือที่เรียกว่าวัดเล่งฮกยี่ค่ะ วัดเล่งฮกยี่นะคะ ตั้งอยู่บนถนนสุภกิจตำบลบ้านใหม่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ห่างจากตัวศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ วัดจีนนี้นะคะ เป็นวัดจีนในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานค่ะ ซึ่งขยายมาจากวัดเล่งเน่ยยี่ในกรุงเทพมหานครค่ะ
วัดจีนประชาสโมสร เริ่มสร้างเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 19 ได้ทรงเสด็จ ประพาสมณฑลปราจีนบุรี ได้ทรงเปิดทางรถไฟสายกรุงเทพฉะเชิงเทรา
จอดหาอาจารย์หน่อยจอดได้
จึงได้ตั้งชื่อว่าวัดจีนประชาสโมสร ส่วนคำภาษาจีน คำว่าฮกแปลว่าวาสนา โชคลาภ ความมั่งมี และคำว่า เล่ง แปลว่า มังกร ผู้คนจึงเรียกวัดนี้ว่า มังกร วาสนาหรือมังกรโชคลาภ
3
ตามหลักของฮวงจุ้ย จีนถือว่าวัดนี้เป็นตำแหน่งของท้องมังกร ส่วนหัวมังกรอยู่ที่วัดเล่งเน่ยยี่ อยู่ที่กรุงเทพ และตำแหน่งของหางมังกรอยู่ที่วัดเล่งฮั่วยี่จังหวัดจันทบุรี ทั้งสามตำแหน่งของมังกรนี้ เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง เยาวราชเป็นดินแดนแห่งการค้าขาย ส่วนเมืองแปดริ้วเป็นดินแดนที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร และจังหวัดจันทบุรีเป็นดินแดนที่อุดมไปด้วย พลอยอัญมณี
ภายในวัดนะคะ ก็จะมีสถานที่ไหว้ทั้งหมด 20 ที่ด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำนะคะ สถานที่แรกจะเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เลยค่ะที่จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเรา รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ก็เพื่อนๆเราก็กำลังจะทำพิธีการไหว้นะคะ อันนี้ก็คือ ใช้ธูปแล้วก็เทียนนะคะน่าจะประมาณ 20 ดอกได้ค่ะ ก็อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งเลย คือ ใช้ธูปแล้วก็เทียนนะคะน่าจะประมาณ 20 ดอกได้ค่ะ ก็อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งเลย เราจะไปจุดที่อีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็กำลังสักการะเจ้าแม่กวนอิมกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆนะคะ รอบๆวัดจีน ค่ะ จะมีที่ให้สักการะอยู่หลายที่นะคะ ถ้าใครแวะมาก็แวะกันมาได้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดสมานรัตนารามนะคะ เป็นวัดนี้นะคะก็เป็นวัดที่มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ปางที่เราเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้ค่ะ ก็คือพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขนะคะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นพระพิฆเนศที่มีลักษณะกึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะพระหัตถ์จะไม่ถืออะไรเลยนะคะ นอกจากงาค่ะ ผู้คนที่มาสักการะนะคะ ก็จะมีความเชื่อที่ว่า เมื่อเราได้กราบไหว้สักการะแล้วนะคะ ก็จะมีความสุขความเจริญ ความมั่งคั่ง ความมั่นคงค่ะ พระพิฆเนศนะคะ จะมีหนูเป็นพาหนะค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถขอพรจากพระพิฆเนศได้ โดยการที่เรานะคะ ขอพรผ่านหนู โดยที่เรานะคะ ไปกระซิบ ข้างหูหนูนะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนะคะ ปิดหูหนูอีกข้างไว้ เพื่อกัน สิ่งที่เรานะคะ อธิษฐานหรือขอพรไปนะคะ ไม่ให้เล็ดลอดออกมานะคะ เหมือนสุภาษิตที่บอกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะคะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็น พระพิฆเนศค่ะ ในวันนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำบางคล้านะครับ บางคล้าเป็นเมืองท่าเดิมบนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำบางปะกง เป็นเมืองสองน้ำคือน้ำจืดและน้ำเค็ม
บางคล้าอยู่ห่างจากเมืองฉะเชิงเทราประมาณ 30 กิโลนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวริมแม่น้ำบางปะกง
ไม่เลย
เหมาะสำหรับผู้ที่นิยมการรับประทานอาหาร เป็นอย่างเป็นธรรมชาติริมแม่น้ำ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ
ของที่ ขึ้นชื่อของบางคล้านะครับ คือน้ำตาลสดและมะม่วง นอกจากนี้ยังมีบริการท่องเที่ยว ล่องเรือไปตามริมแม่น้ำ ครับ ค่าบริการประมาณคนละ60 บาท
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่วัดโพอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นค้างคาวแม่ไก่เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ไม่ต้องแล้วโน้น
อะไร ค้างคาวเหล่านี้อาศัยอยู่ในวัดโพธิ์มาเป็นเวลานานแล้ว ไม่มีผู้บันทึกไว้ชัดเจน ตั้งแต่ในเมื่อสมัยพระครูสุตาลุงกบเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งท่านเป็นพระที่มีเมตตาธรรมต่อสัตว์ทั้งหลายทำให้วัดโพมีค้างคาวนับแสนตัว อาศัยเกาะต้นไม้ในบริเวณวัด โดยไม่อพยพไปอยู่ที่ไหน และมีเรื่องที่แปลกมากๆก็คือค้างคาวพวกนี้จะกินผลไม้ในวัดเป็นอาหาร และไม่เคยไปทำความเสียหายให้กับสวนผลไม้ของชาวบ้านเลย
เป็นค้างคาวใหญ่ที่สุดในโลก หน้าตาเหมือนสุนัขจิ้งจอก มีดวงตาโต จมูกและใบหูเล็ก ขนสีน้ำตาลแกมแดง และมีเล็บที่แหลมคม สามารถเกาะกิ่งไม้ ได้ มีปีกสีดำ บินได้เร็วและไกลเหมือนนก
สวัสดีครับ พวกเราก็เดินทางมาถึงร้านตั้งเส้งจัวแล้วนะครับ ร้านตั้งเส้งจัวนี้ครับ เป็นที่ขายของฝากของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นที่ที่ผลิตขนมเปี๊ยะมากที่สุด และเป็นที่ผลิตขนมเปี๊ยะยาวนานที่สุด ร้านนี้ครับเริ่มผลิตขนมเปี๊ยะมาตั้งแต่พศ 2500 พศ 2475 นะครับ และนี่นะครับก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ ภายในร้านนี้นะครับ ก็จะขายของฝากประเภทต่างๆนะครับ และนี่ก็คือหนึ่งในของฝากที่ขึ้นชื่อของร้านตั้งเส้งจัวนะครับ คือขนมเปี๊ยะครับ